My Tax Account ตัวช่วยในการยื่นภาษี แต่ถ้าหากว่าเราตรวจสอบข้อมูลไม่ดี ก็อาจจะกลายเป็นต้องเสียภาษีย้อนหลังได้ มีประเด็นอะไรที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลจาก My Tax Account ในการยื่นภาษีกันบ้าง ติดตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะ อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะคะ กับการที่สรรพากรได้เปิดตัวระบบ My Tax Account หรือว่าระบบที่ทำให้ผู้มีเงินได้สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลเงินได้ แล้วก็หย่อนภาษีของตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ของสรรพากร ซึ่งก็เชื่อว่าในระบบนี้นะคะ ก็จะทำให้การยื่นภาษีของเราเป็นเรื่องที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ เราอยากจะพาทุกคนไปดูกันสักนิดค่ะ ว่าในระบบของ My Tax Account ก่อนที่จะพาเราไปสู่การยื่นภาษี จะมีข้อความที่ขึ้นเตือนขึ้นมาเลยนะคะว่าในการที่จะนำส่งข้อมูลเพื่อยื่นภาษีเนี่ยก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของผู้มีเงินได้นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการทางภาษีที่ว่าด้วยเรื่องของการประเมินตัวเองนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราดึงข้อมูลจากระบบ My Tax Account ไปยื่นภาษี แล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็จะยังคงเป็นเราอยู่นั่นเอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะอ้างได้ด้วยว่าได้นำข้อมูลจากระบบของสรรพากรมาใช้ในการยื่นภาษีค่ะ สำหรับประเด็นข้อมูลในระบบ My Tax Account ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงที่พบได้นะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็น 2 กรณีใหญ่ๆ กรณีแรกนะคะก็คือความผิดพลาดในกรณีของข้อมูลเงินได้นะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นกรณีของสินลดหย่อนภาษีนั่นเองค่ะสำหรับกรณีของข้อมูลเงินได้ไม่ถูกต้องนะคะ ก็อาจจะพบเจอได้ตั้งแต่กรณีที่ข้อมูลเงินได้ที่แสดงอยู่ในระบบเนี่ยไม่ใช่เงินได้ของเราเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นกรณีของเงินได้ที่แสดงอยู่เป็นเงินได้ของเรา แต่ว่าอาจจะมีการแยกประเภทเอาไว้ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นในระบบเนี่ยมีการแสดงเอาไว้ว่าเป็นเงินได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระ ซึ่งเป็นเงินได้ตามประเภทที่ 6 นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเรามีเงินได้ส่วนนี้จากการที่เรารับทำงานให้ ซึ่งเป็นเงินได้ตามประเภทที่ 2 เป็นต้นค่ะ และในบางกรณีนะคะ ก็อาจจะพบเหตุการณ์ที่เงินได้ของเราเนี่ยไม่มีการแสดงข้อมูลในระบบของ My Tax Account อยู่ด้วย ในกรณีดังกล่าวนะคะ ก็แนะนำให้เราตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับผู้ที่หักภาษีณที่จ่ายของเรา หรือว่าผู้ที่จ่ายเงินได้ก้อนนั้นให้กับเรานั่นเองค่ะ ว่าความผิดพลาดนะคะ หรือว่าความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร ก็จะได้ไปแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันตามประเด็นนั้นๆนะคะและเมื่อสรุปความเข้าใจจนถูกต้องตรงกันแล้วนะคะ ในการยื่นภาษีก็ให้เรายื่นด้วยข้อมูลเงินได้ตามความเป็นจริงที่ถูกต้องได้เลย อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยก็แนะนำให้มีการรวบรวมหลักฐานเอาไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของที่มาของเงินได้ในแต่ละส่วน เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าในวันหนึ่งสรรพากรเนี่ยมีการขอดูหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อประกอบข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยเราก็จะได้มีหลักฐานที่สามารถนำส่งสรรพากรได้ทันทีนั่นเองค่ะ และสำหรับกรณีที่เงินได้ไม่แสดงอยู่ในระบบของ My Tax Account แต่ก็เป็นเงินได้ที่ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีด้วยเช่นกัน ก็แนะนำให้นำส่งข้อมูลเงินได้เหล่านั้นเข้ามาพร้อมกับการยื่นภาษีด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเข้าข่ายการหนีภาษีนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีข้อมูลสิทธิลดหย่อนภาษีไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือกรณีของสิทธิลดหย่อนภาษีที่เราจะต้องแจ้งการใช้สิทธิ์ผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นเรื่องของเบี้ยประกัน เรื่องของค่าซื้อหน่วยลงทุนกองทุนรวม SSF RMF TESG นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยในการกู้ยืมเพื่อซื้อหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัย ในกรณีนี้นะคะ เนื่องจากว่าสรรพากรเนี่ยจะพิจารณาข้อมูลจากหน่วยงานดังกล่าวโดยตรงนะคะ ถ้าหากว่าเราพบว่าข้อมูลเหล่านี้มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นในระบบของ My Tax Account สิ่งที่แนะนำก็คือให้ติดต่อไปยังหน่วยงานดังกล่าวนะคะ ว่าความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร อย่างเช่นเราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปแจ้งความยินยอมในการนำส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าในการนำส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากร หรือว่าอาจจะเป็นประเด็นของความตกหล่นในบางประการนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราได้มีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยก็จะได้มีการนำส่งข้อมูลต่อให้ทางสรรพากรต่อไปนั่นเองค่ะส่วนกรณีของสิทธิลดหย่อนภาษีที่เราจะต้องกรอกข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นช็อปดีมีคืน ประเด็นที่มักจะพบปัญหานะคะ ก็คือในระบบของ My Tax Account เนี่ยมันจะมีการขึ้นข้อมูลใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการใช้เลขบัตรประชาชนของเรานะคะ โดยที่สรรพากรเองก็ไม่ได้มีการแยกรายการให้นะคะ ว่าข้อมูลใบกำกับภาษีเหล่านั้นที่แสดงอยู่ มันเป็นการที่เราเนี่ยซื้อสินค้าหรือว่าบริการที่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการช็อปดีมีคืนประจำปี 2566 หรือเปล่า ตัวอย่างเช่นค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยในระบบของบางคนก็อาจจะมีการแสดงข้อมูลส่วนนี้ขึ้นมาในช่องของสิทธิลดหย่อนภาษีช็อปดีมีคืนนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดของเงื่อนไขโครงการค่าบริการเหล่านี้นะคะ ก็จะอยู่นอกเหนือสิ่งที่สามารถนำมาใช้เป็นสิทธิลดหย่อนภาษีได้นั่นเองค่ะดังนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ในฐานะผู้ยื่นภาษีในการคัดกรองข้อมูลด้วยตัวเองด้วยว่าข้อมูลส่วนไหนที่สามารถที่จะนำมาใช้เป็นสิทธิลดหย่อนภาษีตามโครงการช็อปดีมีคืนได้ แล้วก็ส่วนไหนที่ไม่สามารถนำมาใช้สิทธิ์ได้ค่ะส่วนวิธีแก้ไขนะคะสำหรับกรณีที่เราเนี่ยได้ยื่นภาษีด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปซะแล้ว ก็สามารถแบ่งได้เป็น2กรณีเช่นกันค่ะ นั่นก็คือกรณีที่เราเนี่ยรู้ตัวภายในช่วงที่ยังอยู่ในกำหนดการยื่นภาษีนะคะ อย่างในปีนี้เนี่ยก็คือภายในวันที่ 9 เมษายน 2567 ในกรณีนี้นะคะ ผู้ยื่นภาษีนะคะ ก็สามารถเข้าไปในระบบการยื่นภาษีออนไลน์ โดยเลือกที่เมนูยื่นเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นก็สามารถกรอกข้อมูลยื่นภาษีใหม่โดยใช้ข้อมูลใหม่ทั้งหมดได้ ในกรณีนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยได้มีการยื่นภาษีเข้าไปใหม่ภายในกำหนดเวลาแล้วนะคะ ก็จะยังทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับโทษทางภาษี ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยปรับหรือว่าเงินเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ ส่วนในกรณีที่เรารู้ตัวหลังจากที่มันพ้นกำหนดในการยื่นภาษีไปแล้วนะคะ เราก็จะยังคงสามารถเข้าไปยื่นเพิ่มเติมผ่านระบบการยื่นภาษีออนไลน์ได้ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ยื่นข้อมูลใหม่ด้วยข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วมันปรากฏว่าเรายังคงมีค่าภาษีที่ควรจะต้องจ่ายเพิ่มเติมอยู่ ในกรณีนี้เราก็จะต้องจ่ายภาษีย้อนหลังนะคะ รวมถึงจะต้องมีการจ่ายในเรื่องของเงินเพิ่ม ซึ่งก็นับว่าเป็นบทลงโทษทางภาษีด้วยนะคะ ในกรณีที่เรามีการจ่ายภาษีล่าช้านั่นเอง ซึ่งก็จะอยู่ในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ ในอัตรา 1.5% ต่อเดือน นับจากวันที่ได้ครบกำหนดในการยื่นภาษีจนถึงวันที่เราได้จ่ายภาษีจนครบถ้วนแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทาง Spotlight นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ